เพราะเหตุนั้นสังขารในปฏิจจสมุปบาท ท่านจึงหมายเอาสัญญเจตนาอันเป็นไปในฝ่ายบุญฝ่ายอบุญแล้วก็ฝ่ายอเนญชา ไม่ใช่กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารอย่างสามัญธรรมดาที่เกี่ยวกับฌานสมาบัตินี่เป็นตัวสังขาร ในปฏิจจสมุปบาท ส่วนคำว่าวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนั้น หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณหนึ่งกับปวัตติวิญญาณหนึ่งสองอันนะครับ ไม่ใช่วิญญาณทางทวารหกนะ ไม่ใช่วิญญาณทางอายตนะเพราะเวลานั้นอายตนะยังไม่เกิด เมื่อยังไม่เกิดแล้ววิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนี้ท่านให้หมายถึง ปฏิสนธิวิญญาณกับปวัตติวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณน่ะเกิดเพียงขณะเดียวก็หมดหน้าที่ ตั้งแต่ ขณะที่สองต่อจากปฏิสนธิวิญญาณกระทั่งถึงจุติในชาติหนึ่งภพหนึ่งเรียกว่าปวัตติวิญญาณ ทั้งหมด ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือตัวภวังค์นั่นเอง นี่เป็นวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท อันนี้ ลักษณะวิมุปบาทนี่นะครับ เป็นทั้งตัวอริยสัจกับเป็นทั้งตัวมัชฌิมปฏิปทาอยู่ในตัวเอง ทำไมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นตัวอริยสัจจตุราริยสัจเนี่ยหนีไม่พ้นปฏิจจสมุปบาท มัชฌิมปฏิปทาก็หนีไม่พ้นปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าอย่างนั้นก็เพราะว่า ปฏิจจสมุปบาทนั้นโดยสาย สมุทัยวาระ สายสมุทัยวาระนะฮะ คืออวิชชาเกิดเป็นสังขารเกิด นี่ทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจสงเคราะห์อยู่ข้างใน สงเคราะห์เข้าในอริยสัจสองข้อต้น ปฏิจจสมุปบาทสายนิโรธวาระตั้งแต่อวิชชาดับสังขารดับนี้เป็นมรรคสัจ กับทั้งเป็น ทุกขนิโรธ สัจอยู่ในนั้นด้วยทุกขนิโรธสัจอยู่ในนั้นด้วย อันนี้ก็เห็นได้แล้วว่าอริยสัจสี่ก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทอันนั้น ที่ว่าเป็นมัชฌิมปฏิปทาน่ะก็เพราะว่ามีพุทธภาษิต แสดงไว้ในสังยุตตนิกายว่าดูก่อนกัจจานะแสดงกับพระกัจจายนะว่าดูก่อนกัจจานะ ถ้าบุคคลอาศัยปัญญาพิจารณา โดยปฏิจจสมุปบาท โดยสายดับ อวิชชาดับสังขารดับตามลำดับแล้วความรู้สึกว่ามีว่าเป็นก็ไม่เกิด ความรู้สึกว่ามีว่าเป็นคืออัตถิตา อัตถิตาก็ไม่เกิด อัตถิตานี่ก็ได้แก่สัสสตทิฏฐิ ถ้าพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยสายดับสัสสตทิฏฐิไม่เกิด พิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดย สายเกิดอวิชชาเกิดสังขารเกิดตามลำดับแล้ว นัตถิตาก็ไม่เกิดคือความเห็นว่าไม่มี นัตถิตาในที่นี้ก็ได้แก่นัตถิกะทิฏฐิ เพราะฉะนั้นตถาคตตรัสว่าตถาคตแสดงธรรมโดยท่ามกลางไม่ติดทั้งสิ่งที่เป็นอัตถิตาไม่ติดทั้งสิ่งที่เป็นนัตถิตาคือปฏิจจสมุปบาทนี้ ทรงแสดงขึ้นมา อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า หลักมัชฌิมปฏิปทาก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทนี่เอง ไม่ได้หนีไปไหนเลยตกลงว่าสาระสำคัญของพุทธศาสนาทั้งหมดอยู่ในปฏิจจสมุปบาท เราจะชี้ธรรมะข้อไหนกระทบถึงปฏิจจสมุปบาทหมด กระทบถึงกันหมดครับ ตอนนี้ เราทราบละได้แล้วว่า อวิชชาเป็นเงื่อนต้น ของวัฏฏะ อวิชชาเป็นเหตุให้เกิดสังขาร สังขารผมเนี่ยอธิบายว่าได้แก่ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารกับอเนญชาภิสังขาร แล้วยังท่านแสดงนัยยะของสังขารในที่นี้อีกออกเป็นกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารในที่นี้อย่าไปปนกับ กายสังขาร ที่เป็นลมอัสสาสะปัสสาสะแล้วก็อย่าไปปนกับวจีสังขารที่เป็นวิตกวิจารหรือไปปนกับ จิตสังขารคือเวทนาสัญญา ไม่ใช่ สังขารในที่นี้หมายถึงสัญญาเจตนา คือกายสัญญาเจตนาวจีสัญญาเจตนากับ มโนสัญญาเจตนา เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่หมายถึงกายสังขารอันได้แก่อัสสาสะปัสสาสะไม่ใช่เพราะเรื่องอัสสาสะปัสสาสะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสมุปบาทเลยเป็นเรื่องของการเข้าฌานตามลำดับเพื่อจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติเท่านั้นเองที่จะต้องดับกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารตามลำดับชั้นของฌานสมาบัติแต่ละชั้นแต่ละชั้นก้าวล่วงไปตามลำดับขึ้นไป แต่ในปฏิจจสมุปบาทนั้น หมายถึงสัญญาเจตนาอันเป็นไปทางกาย ทางวาจากับทางใจสัญญาเจตนาเป็นตัวสังขารโดยตรงสังขารจึงเป็นตัวเจตนา เป็นเจตนาอันเป็นบุญด้วยเป็นบาปด้วยเป็นอเนญชาด้วยเป็นสัญญาเจตนาอย่างนี้นะครับถึงจะเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาท ถ้าเป็นเจตนาเจตสิกเฉยๆไม่เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทเพราะเจตนาเจตสิกเฉยๆ พระอรหันต์ก็ต้องมีพระพุทธเจ้าก็ต้องมีถ้าไม่มีไปทำอะไรไม่ได้ยุ่งไม่มีเจตนาทำอะไรไม่ได้เจตนาเป็นเจตสิกนี่ ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นอัพยากฤตเป็นกลางกลางแล้วแต่จะไปสัมปยุตกับเจตสิกเหล่าอื่นกลุ่มไหนถ้าไปเกิดร่วมกับเจตสิกที่เป็นอกุศลเจตนานั้นก็เป็นอกุศลเกิดร่วมกับเจตสิกที่เป็นกุศลเจตนานั้นก็เป็นกุศล ตอนนี้เจตนาลำพังตัวเจตนาเองน่ะอันเป็นตัวเจตสิกธรรมน่ะ ไม่เป็นทั้งกุศลหรืออกุศลเป็นอัพยากฤตเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ก็ต้องใช้พระพุทธเจ้าก็ต้องใช้ตัวเจตนาเจตสิกนี้สำหรับทำงานถ้าไม่มีเจตนาเจตสิกแล้วจะพิจารณาอารมณ์จะรู้เรื่องอะไรไม่ได้เจตนาน่ะมีลักษณะประมวลมาลักษณะเป็นผู้นำมุ่งตรงเป็นปัจจุปฐานมีลักษณะมุ่งตรงไปสู่เป้าคืออารมณ์เป็นปัจจุปฐานของตัวเจตนาเจตสิก เพราะเหตุนั้นสังขารในปฏิจจสมุปบาท ท่านจึงหมายเอาสัญญเจตนาอันเป็นไปในฝ่ายบุญฝ่ายอบุญแล้วก็ฝ่ายอเนญชา ไม่ใช่กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารอย่างสามัญธรรมดาที่เกี่ยวกับฌานสมาบัตินี่เป็นตัวสังขาร ในปฏิจจสมุปบาท ส่วนคำว่าวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนั้น หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณหนึ่งกับปวัตติวิญญาณหนึ่งสองอันนะครับ ไม่ใช่วิญญาณทางทวารหกนะ ไม่ใช่วิญญาณทางอายตนะเพราะเวลานั้นอายตนะยังไม่เกิด เมื่อยังไม่เกิดแล้ววิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนี้ท่านให้หมายถึง ปฏิสนธิวิญญาณกับปวัตติวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณน่ะเกิดเพียงขณะเดียวก็หมดหน้าที่ ตั้งแต่ ขณะที่สองต่อจากปฏิสนธิวิญญาณกระทั่งถึงจุติในชาติหนึ่งภพหนึ่งเรียกว่าปวัตติวิญญาณ ทั้งหมด ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือตัวภวังค์นั่นเอง นี่เป็นวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท อันนี้ ลักษณะวิญญาณที่จะไปปฏิสนธิ ก็ต้องถูก <coughs> กรรมนี่แหละเป็นผู้พาไปมีตัณหา เป็นผู้ชักจูง พาไป เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าวิญญาณ เนี่ย เปรียบเหมือนหนึ่ง เป็นเนื้อนาอันดีนะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัณหาเนี่ยเป็นสิเนหะคือยางเหนียว อยู่ในดวงวิญญาณ อันมีกรรม เป็นผู้บงการพาไป ถ้าวิญญาณอันใด วิญญาณเนี่ยเป็นพืชขอโทษนะไม่ใช่เนื้อนาเป็นพืช วิญญาณเนี่ยเป็นพืชเป็นพีชะวิญญาณท่านเรียกว่าพีชะวิญญาณ พีชะวิญญาณนี่ถ้าไม่มีตัณหาเป็นยางเหนียวแล้ว มันก็ไม่ขึ้น อย่างวิญญาณของพระอรหันต์ ที่ยังไม่ถึงแก่การอนุปาทิเสสนิพพานก็ท่านก็ยังมีวิญญาณอยู่ แต่ว่าเนื่องจากท่านไม่มีตัณหาคือไม่มียางเหนียวภายในเพราะฉะนั้นวิญญาณท่านจึงไม่ก่อเหตุปฏิสนธิ แต่วิญญาณของปุถุชนนั้นก็ก่อเหตุปฏิสนธิเหตุเพราะมียางเหนียว ท่านเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ที่ยังมียางเหนียวอยู่ไปปลูกแม้จะเก็บไว้สักกี่ปีกี่เดือน ถ้าไปเจอปัจจัยแล้วมันก็งอกขึ้น ส่วนเมล็ดพืชบางเหล่า แม้จะรูปทรงสันฐาน ไม่ชำรุดแต่ทว่าเมื่อยางเหนียวหมดไปแล้ว แม้จะเก็บปีกี่ปีเดือนกี่เดือนเมื่อไปปลูกข้าวปลูกเท่าไรไปรดน้ำพรวนดิน ดินฟ้าอากาศจะดีเพียงไรอาหารจะดีเพียงใดมันก็ไม่งอกเงยขึ้นมา ท่านเปรียบไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นวิญญาณที่จะไปปฏิสนธิในภพต่างๆเนี่ย ต้องอาศัยยางเหนียวภายใน ตัวตัณหาในที่นี้คือตัวเจตจำนงตัวเจตจำนง เจตจำนงความอยากจะเป็นอยากจะมีพูดง่ายๆว่าได้แก่ตัว ภวะตัณหาตัวนี้สำคัญที่สุด พระพุทธองค์ได้แสดงมูลรากของวัฏฏะว่ามีสองอวิชชาหนึ่งภวะตัณหาหนึ่ง ว่าทำสองเหล่า ที่ควรแก่การประหารคือเป็นไฉน คืออวิชชาหนึ่งภวะตัณหาหนึ่ง นี่ ทำสองเหล่าที่ควรแก่กำหนดรูปเป็นไฉนคือนามหนึ่งรูปหนึ่ง ทรงแสดงโดยนัยยะหมวดสอง โดยหมวดสองเพราะฉะนั้นอวิชชากับภวะตัณหาเนี่ยถ้าจะว่าโดยจิต คล้ายคลึงกัน มีภวะตัณหาอยู่ก็มีอวิชชาอยู่นะฮะ ถ้าหากว่าอวิชชาดับภวะตัณหาก็ดับ อันนี้ว่าโดยจิตคล้ายคลึงแต่ว่าโดยลักษณะอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างคือว่าอวิชชานั้น นำบุคคลไปสู่ทุคติ ส่วนภวะตัณหานั้นนำบุคคลไปสู่สุคติ อันนี้ข้อแตกต่างกันระหว่างอวิชชากับตัณหากับภวะตัณหาคือถ้าจะมีการตั้งกระทู้ถามว่า อวิชชากับภวะตัณหานั้นให้ผลอย่างไรที่มากล่าวว่า ทั้งสองอันเนี่ยเป็นมูลรากของภพ ที่พระพุทธองค์แสดงให้ทำปหานตปกิจ อวิชชาจะภวะตัณหาจะขององค์ธรรมเนี่ยก็กล่าวขยายความว่าอวิชชานั้นโดยลักษณะแล้ว คือว่านำบุคคลไปสู่ทุคติ ส่วนภวะตัณหานั้นนำบุคคลไปสู่สุคติ นี่ทั้งทุคติกับสุคติก็หนีไม่พ้นชาติภพเพราะฉะนั้นจึงจัดทั้งอวิชชากับภวะตัณหาว่าเป็นตัวเงื่อนต้น ของวัฏฏะ เป็นตัวเงื่อนต้นของวัฏฏะ ลักษณะของการถือปฏิสนธิของสัตว์ อย่างสัตว์ในปัญจโวการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่เป็นชลาภุชะกำเนิดอย่างมนุษย์เราเนี่ย ในมหาตัณหคยสูตร พระศาสดาได้แสดงว่าเมื่อบิดามารดา กำลังประกอบกามกิจ แล้วก็ในขณะนั้นมีคันทัพโพ คันทัพโพในที่นี้หมายถึงตัวปฏิสนธิวิญญาณมาปรากฏ แล้วก็ฤดูของมารดากำลังอยู่ในระยะที่ว่า งามพูดง่ายๆว่ามีอย่างพูดตามภาษาชีววิทยาก็เรียกว่า ตัวสเปิร์มมาตัวซัวของฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังอยู่ละจังหวะที่จะผสมกันงามแล้ว การตั้งครรภ์ก็ปรากฏขึ้น การตั้งครรภ์ก็ปรากฏนี่ในมหาตัณหคยสูตร นี่ก็แปลว่าทางพุทธศาสนาเรา ไม่ได้เพ่งในทางวัตถุแล้วก็ไม่ได้เพ่งในทางจิตแต่อย่างใดอย่างหนึ่งยอมรับทั้งทางวัตถุกับทางจิตทางวัตถุคือยอมรับว่า ปัจจัยจากบิดามารดาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ก่อตั้งชีวิตขึ้น แล้วก็ปัจจัยจากตัวปฏิสนธิวิญญาณเอง อันเป็นตัวต้นตอของชีวิตโดยตรงเป็นผู้สวมเรือนร่างอันนั้นเพราะฉะนั้นปฐมกัลละรูปที่ตั้งขึ้นในมดลูกของมารดาปฐมกัลละรูปอันนั้นก็สำเร็จโดยจาก น้ำเชื้อของบิดามารดา อันนี้ทางพุทธศาสนาเราก็ยอมรับผิดกับทางชีววิทยาเขาทางชีววิทยายอมรับแต่ในทางกาลละรูปว่ากาลละรูปเนี่ยเป็นตัวทั้งจิตใจทั้งร่างกายแต่ทางพุทธศาสนาถือว่ากาลละรูปนั้นเป็นเพียงแต่ กายภาพเท่านั้นเองส่วนนามภาพคือส่วนของทางนามธรรมทางใจนั่นเป็นเรื่องที่ติดมาจากชาติก่อนไม่ใช่หาใหม่ในชาตินี้ คราวนี้ สิ่งอะไรที่ทำให้แตกต่างกันระหว่างอุปนิสัยใจคออุปนิสัยใจคอกับสันดานก็เป็นเรื่องติดมาแต่ชาติก่อน แต่ว่ารูปพรรณสันฐานเป็นของใหม่ที่เราหาใหม่ในชาตินี้ถ้าเราไปเกิดในท้องฝรั่งเกิดมาหน้าตาเราก็เป็นฝรั่งไปสิรสนิยมเอ่ยความเคยชินเอ่ยกระทั่งมารยาทก็เป็นฝรั่งไปจากสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามาเกิดเป็นคนไทยหน้าตาก็เหมือนคนไทยเกิดเป็นแขกก็หน้าตาเป็นแขก อันนี้เป็นของใหม่ในชาตินี้ทั้งหมดรูปร่างนะครับรูปร่างความเคยชินกับสิ่งแวดล้อม เราหาใหม่ในชาตินี้ แต่สันดานเนี่ยไม่ใช่หาใหม่ในชาตินี้สันดานเป็นเรื่องติดมาแต่ชาติก่อนอุปนิสัยกับสันดานเพราะเหตุนั้นที่เรารู้ว่าสันดานกับอุปนิสัยติดมาแต่ชาติก่อนน่ะ ก็สังเกตได้ว่าในโรงเรียนที่ มีการเลี้ยงเด็ก ชนิดตั้งแต่อนุบาลขึ้นมากระทั่งถึงเป็นโรงเรียนชั้นผู้ใหญ่ ลูกที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ให้การศึกษามาสม่ำเสมอกัน จัดสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในลักษณะเหมือนเหมือนกันคือเอาไปกินอยู่ในโรงเรียนเดียวกันเติบโตมาด้วยกัน แต่นิสัยของลูกสองคนนี้แตกต่างกันราวฟ้ากระดิ่ง อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า อิทธิพลทางสายเลือดของพ่อแม่ไม่มีส่วน ในทางที่จะสร้าง อุปนิสัยและสันดานดั้งเดิม ของเด็กหรือการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีส่วนในการแปรเปลี่ยนสันดานเดิมของมนุษย์ สันดานเดิมเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งตัวอบรมมาเป็นสิ่งที่ตัวพกมา พกเอาไว้ตั้งแต่ปุเรชาติมาแล้ว เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้แม้เราจะเกิดในท้องเดียวกันแม้จะได้รับการศึกษาอบรมในสิ่งแวดล้อมอันเดียวกันแต่นิสัยคนสองคนนี้ก็แตกต่างกันอันนี้เป็นเครื่องยืนยัน ซึ่งทางชีววิทยาก็ไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรเป็นเหตุให้เด็กซึ่งเกิดจากพ่อแม่ท้องเดียวสิ่งแวดล้อมอันเดียวการศึกษาอันเดียว ถึงมีความแตกต่าง อย่างไกลกันถึงขนาดนี้นอกจากโยนให้แก่กรรมพันธุ์ ว่ากรรมพันธุ์ของบรรพบุรุษแทรกเสริมเข้ามา เช่นว่าเด็กคนหนึ่งนิสัยเป็นผู้ร้าย เด็กอีกคนหนึ่งนิสัยเป็นตำรวจทั้งๆที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ถามว่าอะไรเป็นเหตุให้เด็กกอเป็นผู้ร้ายเด็กขอเป็นตำรวจก็ในเมื่อเป็นพี่น้องแม้เป็นฝาแฝดคลานออกมาด้วยกันแท้ๆยังนิสัยแตกต่างกันเพราะอะไร อย่างนี้นักชีววิทยาเขาจะบอกว่าอ๋อที่แตกต่างกันนะก็เพราะว่าบังเอิญไอ้สายเลือดชั่วของบรรพบุรุษมันหลงเข้ามาในตัวเด็กกอสิสายเลือดดีของบรรพบุรุษหลงเข้ามาในตัวเด็กขอน่ะสิ ถ้าเขาตอบอย่างนี้นะเราตั้งปัญหาถามอีกข้อหนึ่งบอกว่าอะไรเป็นเหตุให้มันบังเอิญอย่างนั้นอะไรสมมติเราเชื่อเราว่ามีสายเลือดของบรรพบุรุษฝ่ายชั่วมาเข้าตัวในกอฝ่ายดีมาเข้าตัวในขออะไรมันจัดสรรให้ว่าในกอนะแกต้องรับเลือดชั่วไปในขอนะแกต้องรับเลือดดีไปใครมันจัดสรร อะไรมันเป็นผู้จัดสรรอะไรมันเป็นผู้ปรุงแต่ง ให้บังเอิญในกอได้รับอย่างนั้นในขอได้รับอย่างนี้ทั้งที่เป็นเด็กฝาแฝด นี่เราตั้งปัญหาถามอย่างนี้ ถ้าตั้งปัญหาถามอย่างนี้แล้ว ชีววิทยาก็หมดปัญญาตอบบอกไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ก็นอกจากโยนให้กับบังเอิญบังเอิญแต่ว่าวิทยาศาสตร์และบังเอิญไม่ได้ทุกสิ่งต้องมีเหตุผลความบังเอิญน่ะเกิดเพราะว่าเราไม่เข้าใจเหตุผลอันนั้นต่างหากเราถึงโยนให้กับความบังเอิญนะทุกสิ่งในโลกจะต้องมีเหตุผลไม่มีความบังเอิญหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่ทางพุทธศาสนาจะตอบได้คือว่าไม่ใช่บังเอิญหรอกมันเกี่ยวกับกรรมอดีตกรรม ของบุคคลสองคนนี้ทำมาต่างกัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับอดีตกรรม ข้อนี้กลับเป็นการยืนยันส่งเสริมหลักการเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนา ถ้าหากไปโทษกรรมพันธุ์ของบรรพบุรุษเลือดชั่วเลือดดีมาเข้าตัวเด็กแล้วก็กลับมาสนับสนุนมติเรื่องเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนาของเรายิ่งขึ้น อันนี้เราท้าทายนักวิทยาศาสตร์หรือฝ่ายวัตถุนิยมเขาได้ในข้อนี้ว่าอะไรมาบังเอิญอย่างนั้น มาจัดสรรในจังหวะนี้เด็กคนนี้จะต้องรับเลือดชั่วในจังหวะนี้เด็กคนนี้ต้องรับเลือดดี สิ่งนั้นคืออะไรที่มันเป็นผู้จัดสรรอย่างนั้นน่ะ จะตอบว่าบังเอิญไม่ได้สิบังเอิญนี่แปลว่าคนที่อับจนต่อเหตุผลแล้วถึงโยนให้กับความบังเอิญมีอย่างแล้วถ้าต่อให้กับความบังเอิญตัวคนตอบเองก็กำลังหักล้างทฤษฎีของตัวเองที่นิยมว่าอะไรๆก็มีเหตุผล ขึ้นชื่อว่านักวิทยาศาสตร์แล้วจะต้องมีเหตุผลเสมอไปไม่มีอะไรที่เรียกว่าบังเอิญหรอก เพราะฉะนั้น สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณและปวัตติวิญญาณแล้ว <coughs> วิญญาณนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดนามรูป นาม ท่านแก้หมายถึงเจตสิกที่เกิดกับ ปฏิสนธิวิญญาณและปวัตติวิญญาณเป็นนาม นะครับรูปในที่นี้ เป็นไปทั้ง รูป มหาภูตรูปด้วยอุปาทายรูปด้วย แล้วก็เป็นภัยทั้ง รูปเหล่าอื่นทั้งหมดชื่อว่ารูปอยู่ในนั้นด้วย ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าหากว่าปฏิสนธิวิญญาณไม่มีแล้วกะละละรูป ของบิดามารดาตั้งขึ้นในมดลูกของฝ่ายหญิงแล้วถ้าไม่มีตัวปฏิสนธิวิญญาณเข้าไปกะละละรูปอันนี้ก็ไม่เจริญวัฒนาถาวร สลายตัว ไปตามธรรมชาติไม่บังเกิดเป็นปัญจสาขาไม่บังเกิดเป็นหูเป็นตา เป็นเด็กทารกขึ้นมาไม่ปรากฏ ไม่สลายไปที่มันบังเกิดเป็นปัญจสาขาเจริญเติบโตกระทั่งครบทศมาสคลอดออกมาได้รูปอันนี้แหละ เกิดเพราะมีเจ้าปฏิสนธิวิญญาณน่ะเข้าไปพูดง่ายๆว่าเข้าไปสิงสู่สถิตอยู่ในรูปอันนั้น เข้าไปสิงสู่สถิตอยู่ในรูปอันนั้น บันดาลให้รูปอันนั้นน่ะเจริญวัฒนาถาวรขึ้นมาด้วย เติบโตขึ้นมาด้วยอันนี้ก็ได้แก่นามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะอันนี้เข้าใจง่ายนะครับ คำว่าสลายตนะเนี่ยแปลว่าบ่อเกิดคำว่าอายตนะนี่แปลว่าบ่อเกิดที่ต่อของอารมณ์ ถ้าแปลตามตัวมันถึงที่ต่อของอารมณ์ สลายตนะ อายตนะอันนี้พระพุทธเจ้า ทรงใช้ ความหมายทั้งในส่วนโลกุตระกับโลกิยะ ถ้าจะแปลโดยเอกเทศแปลว่าสิ่งอย่างทรงใช้ในกรณีอธิบายพระนิพพาน ว่า อัตถิภิกขเวตดายตนังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ อายตนะนั้นน่ะณปฐวีณเตโชนวายโยนอาโปไม่ใช่ดินน้ำไฟลมไม่ใช่อากาสานัญจายตนะไม่ใช่ วิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อกินจัญญายตนะไม่ใช่เนวสัญญานาสัญญายตนะไม่ใช่ที่นั่นไม่ใช่ที่นี่แต่ว่ามีอยู่นะภิกษุทั้งหลาย อันนี้ทรงใช้คำอายตนะในที่นี้หมายถึงพระนิพพานเพราะนั้นเราไปเจอคำว่าอายตนะในพุทธภาษิตบทนี้จะไปนึกว่าเป็นอายตนะอันเดียวกับอายตนะหกภายนอกหกภายในหกไม่ได้ แปลอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราแปลว่าอายตนะภายนอกหกภายนอกหกภายในหกแล้วต้องแปลว่าบ่อเกิดหรือที่ต่อบ่อเกิดของอารมณ์หรือที่ต่อกับอารมณ์ แต่ถ้ามาในกรณีทรงอธิบายพระนิพพานแล้วต้องแปลว่าสิ่ง สิ่งนั้นมีอยู่นะซึ่งพระองค์ ก่อนพ้นวิสัยที่จะเรียกสิ่งนั้นด้วยอะไรดี นอกเพราะฉะนั้นจึงต้องยืมภาษาชาวบ้านอย่างดาดดื่นๆในอินเดียครั้งพุทธกาลมาใช้ว่าเป็นนิพพานนิพพานก็เป็นบัญญัติเป็นภาษามนุษย์บัญญัติขึ้นความดับสิ่งนั้นที่สุดของทุกข์ที่ดับของทุกข์ แต่ไปเรียกด้วยภาษาคนภาษาบ้านนั้นเรียกไม่ถูกเพราะภาวะของนิพพานน่ะ สิ่งใดที่โลกมีนิพพานไม่มีสิ่งใดที่นิพพานมีโลกไม่มีเพราะฉะนั้นอับจน อับจนด้วยก้าวที่จะไปอธิบายนิพพานในลักษณะไหน จึงต้องเอาภาษาที่ชาวบ้านเขาพูดกันอยู่อย่างดาดดาดดื่นดื่นเนี่ย มาบัญญัติเรียกไปพลางๆ แต่เมื่อจะตรัสถึงภาวะของนิพพานอย่างแท้จริงแล้วก็ทรงแสดงในลักษณะปฏิเสธว่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่อย่างโน้นไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ที่โน้นไม่ใช่ที่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นมีนะ คือหลังจากปฏิเสธว่าไม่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 แล้วมีนะไม่ใช่ไม่มีมีแต่ความมีของนิพพานนะมีอย่างที่ โลกไม่มีและความมีอย่างโลกมีก็มีอย่างนิพพานไม่มี นี่แหละจึงได้ทรงแสดงให้เห็นว่า นิพพานนะไม่ใช่อย่างโน้นอย่างไม่ใช่อย่างนี้ใช้คำว่าอายตนะ คือสิ่ง ภาวะอันนั้นหรือสภาวะอันนั้นอันเป็นสภาวะความดับทุกข์น่ะมี ต่างจากคำว่าสรายตนะ ในความหมายของอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เมื่อมีอายตนะแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ